พระเตมีโพธิสัตว์เมื่อให้นายสารถีกลับไปแล้วก็มีพระประสงค์จะทรงผนวดเสด็จเข้าไปในราวอรัญอันร่มรื่นก็ทรงพบอาสมอันปรากฏอยู่เรียบร้อยมีที่พักทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนมีบ่อน้ำใสจืดสนิททั้งสมบูรณ์ด้วยพลาหารมีที่จงกรมยาวประมาณ24ศอก ภายในอาสมมีบริขารของบรรพชิตครบครันที่ข้างฝามีอักษรเขียนไว้ว่า ท่านผู้ใดประสงค์จะบวชก็เชิญท่านผู้นั้นถือเอาบริขารเหล่านี้บวชเถิด พระเตมีได้พบอาสมสถานอันรื่นรมสมพระทัยก็ทรงทราบได้ว่า เกิดจากอานุภาพแห่งเทวดามานฤมิตไว้ด้วยบุญของพระองค์เอง จึงเสด็จเข้าสู่บรรณศาลาเปลื้องผ้าทรงออกทรงนุ่งผ้าคากรองผืนหนึ่งและห่มผืนหนึ่ง ทรงสะพักหนังเสือมุ่นชฎาทรงวางหาบไว้เหนือพระอังสะประเทศทรงถือทานพระกรเสด็จบทจรจากพระบรรณศาลา ทรงวางท่าเป็นนักบวชเดินจงกรมพระทัยยังชื่นชมสมนัตตรัสอุทานว่าการผนวดที่เราได้แล้วเป็นสุขเป็นสุขยิ่งหนอแล้วเสด็จกลับเข้าสู่บรรณศาลาประทับนั่งเหนือดั่งไม้ทรงบำเพ็ญพรหมวิหารธรรมประทับอยู่ณอาสมสถานนั้น พระเจ้ากาสิกราชเสด็จดำเนินพร้อมด้วยราชบริพารมากมายถึงอาสมของพระเตมีราชฤาษีแล้วได้พบพระราชโอรสก็ทรงชื่นชมตรัสทักทายปราศัยกันโดยพระราชอัธยาศัย เมื่อราชบุรุษทอดราชบัลลังก์ให้นั่งก็หาประทับบนราชบัลลังก์ไม่ ด้วยทรงเคารพต่อพระมหาสัตว์ราชบุรุษจึงลาดเครื่องลาดใบไม้ถวายให้พระราชาประทับ พระมหาสัตว์เสด็จเข้าสู่บรรณศาลานำใบหมากเม่านั้นออกมาตรัสว่า ใบหมากเม่านี้เป็นของสุกไม่มีรสเค็มขอพระองค์ผู้เป็นแขกเสด็จมาเสวยเถิด พระราชบิดาตรัสว่าดิฉันไม่บริโภคใบหมากเม่าโภชนะของดิฉันไม่ใช่อย่างนี้ ดิฉันบริโภคข้าวสุกแห่งข้าวสาลีอันเจือปนด้วยมังสะอันสะอาดแล้วรับสั่งถามว่าพ่อเสวยโภชนาหารอย่างนี้ดอกหรือพระมหาสัตว์ก็ทรงทูลรับ ขณะนั้นพระนางจันทรเทวีอันแวดล้อมด้วยหมู่นางสนมเสด็จมาถึงก็จับพระบาทแห่งพระฤาษี แล้วกันแสงมีพระเนตรทั้งสองเต็มด้วยอัศชน ลำดับนั้นพระราชาตรัสแก่พระโพธิสัตว์ว่าความอัศจรรย์แจ่มแจ้งแก่ดิฉันผู้ที่ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยโภชนะนี้เหตุไรจึงมีผิวพรรณผ่องใส พระมหาสัตว์ตรัสตอบว่า อาตมะนอนรูปเดียวณเครื่องลาดใบไม้ไม่มีกองรักษาที่ผูกเหน็บดาบไม่เศร้าโศกถึงอารมณ์ที่ล่วงแล้วยังอัตภาพให้เป็นไปตามการเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นผิวพรรณของอาตมะจึงผ่องใส เมื่อพระเจ้ากาสิกราชตรัสเชิญให้พระโพธิสัตว์ได้ครองราชสมบัติพระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า กุลบุตรผู้ยังหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะว่าการบวชแห่งคนหนุ่มนั้นพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญอายุของบุคคลเป็นของน้อยนัก เพราะความล่วงไปแห่งวันคืนสัตว์โลกอันมฤตยูคือความตายครอบงำแล้วอัญชลาห้อมล้อมแล้วย่อมส่งให้อายุผิวพรรณและกำลังสิ้นไป ความแก่และความตายย่อมพัดพาเอาสัตว์ทั้งปวงให้ถึงความแตกดับ ความเพียรในกุศลบุคคลควรทำในวันนี้ทีเดียวใครเล่าจะพึงรู้ว่าจะตายหรือจะเป็นอยู่ในวันนี้หรือในวันพรุ่งนี้ อาตมะพ้นแล้วจากเครื่องผูกที่นับว่าปรารถนาทรัพย์อาตมะไม่ต้องการทรัพย์ พระราชาทรงสดับธรรมกถาแห่งพระมหาสัตว์ ก็ให้เบื่อหน่ายฆราวาสวิสัยจักทรงบวช พระเทวีและเหล่านางสนมกำนันอำมาตย์และชาวนครก็บวชในสำนักพระโพธิสัตว์นั้นเสีย เมืองพาราณสีก็เป็นดุจเมืองเปิดมีหรือเพียงนักเลงสุราเท่านั้น ในตอนนั้นมีพระราชาใกล้เคียงทรงทราบข่าวว่าพระเจ้ากาสิกราชทรงผนวดแล้วก็ยกทัพมาสู่พระนครพาราณสีหมายจะยึดเอาราชสมบัติพิจารณาเห็นราชทรัพย์ถูกทอดทิ้งปราศจากผู้เหลียวแลจึงดำริว่า น่าจะมีภัยเพราะทรัพย์นี้เมื่อทราบว่าพระเตมีไม่ปรารถนาราชสมบัติออกผนวด แม้พระราชาและชาวเมืองก็บวชสิ้นแล้วจึงพากันยกทัพติดตามไปยังสำนักพระโพธิสัตว์และออกผนวดพร้อมด้วยบริวาร ดังนั้นอาสมสถานจึงกลายเป็นมหาสมาคมช้างศึกช้างทรงก็กลายเป็นช้างป่าไป ม้าทรงก็กลายเป็นม้าป่าไป รถศึกรถทรงก็ผุพังไป ทรัพย์สมบัติต่างๆก็จมดินทรายไปหมด บรรดาพระดาบสและดาบสินีต่างได้อภิญญาสมาบัติมีพรหมโลกเป็นจุดหมายเบื้องหน้าทั่วกัน แม้บรรดาสัตว์พาหนะที่เลื่อมใส ก็พากันไปบังเกิดในสวรรค์ครั้นเมื่อสิ้นชีพแล้วเป็นจำนวนมาก